ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าเนาะ
รีบไปกับลาเต้ก่อนไงให้ลาเต้แบบไอ้นี่ไงใครเหงาเนาะลาเต้
ยังอยู่ครับ
เราต้องเติม
เนาะ ไม่ได้เรา
จริงๆคือดู
อย่าพิงนะ
ครับ
อย่าพิงนะครับอย่าพิงนะครับ
อย่าพิงนะอย่าพิงนะ
พิงเลยครับเราเล่น
บอกใครครับบอกใครครับ
ครับ
นี่เห็นไหมเนี่ย
บอกพี่เนท พี่เนทเยอะเยอะกว่าผม
ไป แอบอีกเขาหรอก
กองผมก็พี่ตีผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
ครับผมสวัสดีครับเนสศิรภพครับผม
ครับผมสวัสดีครับเจเจรัชพลครับ
ครับทีมพงศธรครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
จากซีรีส์เรื่อง
พบเธอครับ
พบเธอครับผม
กับพีเรียดเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แรกของดูมันดีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ยังไงบ้างคุณเนส
ก็จริงๆฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ยังไงก็ <laughs> ต้องบอกว่าก็ รอมานานแล้วแหละครับผมแต่ก็คือทางผู้ใหญ่บอกเลยว่าฝากบอกด้วยว่าได้ดูปีนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าปีนี้เมื่อไหร่ก็ปีนี้แหละครับผม
อ่า
ใช่ใช่แต่ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ก็คือเหมือนกับจะส่งพวกเราสี่คนเนี่ยครับผมไปเหมือนกับไปเรียนเรื่องการพูดด้วยแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยครับผมเหมือนกับ prepare ก่อนที่จะถ่ายทำจริงครับผมแล้วก็เห็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเปิดกล้องประมาณกลางกลางปีนี้ครับผมใช่ครับ
มีเห็นบทหรือยังคะแบบได้อ่านบทได้รู้ถึงตัวละครหรือยัง
จริงๆยังครับบทน่าจะกำลังทำอยู่ครับผม
อืม โอเคคะ ยังไงเจเจตื่นเต้นไหมลูก
พร้อมแค่ไหนครับพร้อม
อะไรครับผมรู้สึกเต้นตื่นแล้วกันครับ
เอา
อืม
เออถ้าตื่นเต้น
เขาอยากจะเล่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นผมว่า ทุกคนเดี๋ยวมันจะซ้ำ
อ๋อ
อ่า
ผมอยากฉีกนิดนึงครับก็เอาจริงก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่ามันก็แบบโอ้โหเมื่อกี้เอาจริงๆมันเป็นการดู teaser ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยครับคือเรายืนดูอยู่ตรงข้างล่างก็มุมมองก็จมูกเบี้ยวๆหน่อยเนาะเพราะว่า
ใช่ครับใช่พวกเราเพิ่งดูครั้งแรก อืม
ภาพมันมืดๆแต่ว่าแบบ
จอใหญ่อืม
เมื่อกี้คือมีคนหลั่งน้ำตากันเยอะมากๆนะครับผม
ก็คือ
แล้วเราหลังไหมคะลูก
ก็คือผมเองเนี่ยแหละครับแล้ว
เรานั่นแหละ
ไม่
ก็พี่คิมด้วย
เรานั่นแหละ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาบอกไงว่าเฮ้ยพี่เน็ตอยากร้องไห้นะอยากร้องไห้นะสรุปว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบน้ำตาซึมเอง
ใช่ครับผม
ทำไมคะเรื่องราวมันน่า สงสารเหรอคะลูก
จริงๆแล้วผม
พี่เนทครับ
มันใช้คำว่าซาบซึ้งดีกว่าครับผมรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดที่มี pilot ตัวนี้ได้ครับมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆครับผมรู้สึกว่า เราต้องเจอไม่ลองครับไม่ลองเราจะ เจอ หลายอย่างจริงๆเจออุปสรรคเจอความกดดันเจอ สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอ ความยากในการทำงานบางอย่าง
ใช่
nature อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องปรับหรือว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นหลาย ๆ อย่างที่ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ท้าทายมาก ๆ หรือ รวมถึงหลาย ๆ อย่างแหละเราก็ เป็นคนที่ กดดันตัวเองง่ายด้วยหรือว่าเครียดง่ายด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ย มันยากมาก ๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมาตลอดคือก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆพี่เน็ตที่แบบไม่ว่าทุกครั้งที่ผมจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าผมจะเศร้าแค่ไหนจากการที่จะเลือกยืนตรงนี้ พี่เน็ตก็จะคอยจับมือผมแล้วก็ คอยแบบให้กำลังใจอยู่จริงๆไม่ว่าทั้งต่อ หน้าหรือลับหลังใครๆก็ตามแล้ว ใช่ๆเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่รับฟังผมแล้วก็ เขารู้จังหวะที่แบบรู้ว่าจังหวะนี้ไม่ควรที่จะกดดันผมเพิ่มแต่ว่าตอนหลังถ้าผมอะไรต้องปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็จะมาบอกทีหลังเป็นคนที่ใจเย็นกับผมมากๆก็ต้องขอบคุณพี่เนทมากๆครับผมครับ
ในตอนนั้นมันมีแบบท้อไหมว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ท้อครับเพราะว่า เอาจริงๆผมก็รับมือไม่ทันนิดนึงหมายถึงมันมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่าเราเป็นมัน culture shock แล้วกันครับแต่ว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ยแต่ว่าเรามองไปอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่ๆหรือทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเราอ่ะเยอะกว่านั้นมากๆแบบว่าทุกคนแบบ ให้กำลังใจผมจริงๆทุกคนให้ความรักกับผมโดยที่แบบ แค่ผมเลือกมายืนตรงนี้เขาก็รู้สึกปกเขาเรียกว่ากางแขนที่จะปกป้องผมแล้วก็ให้ความรักกับผมมากๆนั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกท้อทีไรอะผม ก็กลับไปดูพลังบวกแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรา จะไม่อยากทำให้พี่ๆผิดหวังเท่ากับ ให้สมกับความรักที่เขาให้มาให้กับเราครับ
ใช่แต่นี่ต้องบอกว่าคือพอทุกคนได้ดู pilot อะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นความสามารถของเจเจเพราะว่านี่รู้สึกว่า
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเจเจเหมือนกันที่แบกพี่
โอ้ยไม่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 นะครับผม
<laughs> เราเล่นไม่เพราะว่าด้วยความที่แบบคือเจเจมาทำให้เหมือนกับแบบตลกขึ้นเยอะ
ใช่ นะ
มีสีสันมีสีสัน
ใช่มีสีสันเอา <laughs> อ่ะเหรอใช้คำผิดเหรอมีสีสันขึ้นเยอะใช่
มีสีสัน มีชีวิตชีวา
แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องเต้หรือพี่คิมหรือเจเจหรือเนทอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่ามันคงไม่ออกมาเป็นแบบ pilot ที่ทุกคนได้เห็น
ใช่
ใช่ครับผม เป้ขอบคุณครับ
พี่คิมก่อนพี่คิ
ครับ
อ่ะคิมเพราะว่าคิมเองก็เสียทั้งน้ำตาเหมือนกัน
ม เรียงเลย
ก็จริงๆคือตอนแรกที่พอรู้ว่าเราได้เล่นเรื่องนี้ไงครับก็กดดันตัวเองนิดนึงเพราะว่ามันดูแล้วมันยากสำหรับเราเพราะเป็นเรื่องแรกด้วยไงครับแล้วก็กลัวว่าความสามารถเราจะไม่ถึงแล้วแบบว่าคนที่เขารอดูเขาจะผิดหวังหรือเปล่าอะไรครับแบกอะไรอะไรอย่างเยอะมากแล้วก็ ดีครับที่ว่ามีพวกเราสี่คนอย่างเงี้ยพอเหมือนกับเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะพอแบบเราได้ ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันแบบ เพิ่มพลังบวกให้กันครับช่วยกันซ้อมช่วยกันฝึกช่วยกันให้กำลังใจกันก็เลยแบบจนมาถึง pilot ตัวนี้จนแบบสำเร็จมาได้ครับผม
ลาเต้ให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่าแบบเนาะเวลาที่มันเป็นดาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ผมก็เคยมีประสบการณ์มานิดนึงก็ โชว์เลย
เออ
เออโชว์เลย
ผมก็มีประสบการณ์นิดนึงแบบก็แนะนำเขาได้หน่อยแต่ว่า
อ่ะ
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ <laughs> ก็พอให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นบ้างนะครับใช่
แต่ทุกครั้งที่แบบว่าเวลาเขาเห็นคิมร้องไห้อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลอบตลอดนะ
ใช่รู้สึก
แบบ ด้วยคำพูดที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้อ่ะเฮ้ยร้องทำไม
คือ
อ่าร้องทำไม
ไหนไหนทำให้ดูหน่อยซิไหน
แล้วทำไมโตแล้ว
ไม่คิมต้องร้องไห้ก่อน
เออ
คิดว่า
อ๋อ
ก็ทำอย่างนี้เหรอ
เออ
ประมาณนี้ครับ
ก็คือ support
ก็มีเสียงแมวนิดนึง
ใช่เสียงปกติครับ
อ่า
แล้วบ้านนู้นล่ะ
ครับ
บ้านนู้น
เออ
ยังไงนะครับ
เขาส่ง support กำลังใจกันยังไง
แล้วเวลาน้องร้อง
เพราะว่าคุณเป็นแนวแบบกางปีกปกป้องตลอดเหมือนกัน
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้บ่นครับเหมือนกับด้วยความที่แบบเราแบบแนะนำเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเจแบบทำอย่างนี้ดีไหมแนะนำอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นสายแบบขี้บ่นมากกว่าใช่เหมือนกับเราก็อยากให้น้องเหมือนกับเออไปในทางที่ดีอย่างเงี้ยครับผม
ใช่แต่
แต่พี่เน็ตก็มีปอบใช่ไหม
ใช่แต่ผมมีคูปองห้ามบ่นเลยครับผม
อ๋อ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ใช้เลยไหม
อ๋อไม่ไม่อ๋อเล่าเองดีกว่าครับ
อ๋อไม่คือตอนนั้นวัน พบเธอไงอ่ะ
แต่มันน่ารักมากนะ
ขอสั้นๆกันนะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์ครับผมให้เหมือนกับคูปองน้องว่าแบบเออห้ามแบบพี่จะหยุดบ่นนะถ้าน้องใช้กับพี่อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเออถ้าเจเจทำอะไรผิดพี่จะให้อภัย
อ่
อันนี้น่ารัก
ใช่
เรียก
า
มากอัน
ว่าคูปอง
โอ้ยมีหลาย
นี้
ทั้งโลก
อย่างเลยครับผม
มีคูปองใช้ได้กี่ครั้ง
ไม่มี
ใช่โอ้ยมีหลายหลายประเภทแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
คูปองทั้งโลก
อ๋ออย่างละ
แต่ว่า
ครั้งเดียวพอครับ
คูปองขอโทษน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมไม่เคยผิดนะครับผม
อ่าเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
แรงมาก
พี่เนทเธอจะยอมแพ้ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวก็รู้แล้วกัน
อ่า
เขาก็มีผิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจเข้าใจแต่ว่าขอวนมาพบเธอหน่อยได้ไหมครับขอวนมาพบเธอหน่อยคือจะบอกว่าคือผมมาขอพูดถึงน้องเต้หน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะคือจากที่ผมกับเต้ได้ร่วมกันมา2เวอร์ชันแล้วก็รู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยเต้มีความที่จะแบบเหมือนกับทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องมาตลอดแล้วผมก็พูดกับน้องตลอดว่าเหมือนกับเออเราอ่ะจะทำไปด้วยกันนะแบบพี่รู้แหละว่าเหมือนกับเต้แบบเออแบบอาจจะแบบเหนื่อยหรือท้ออย่างเงี้ยแต่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้ว
อืม
เราเริ่มตรงนี้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่จะบอกว่าน้องเก่งมากครับผม
อ่าครับผม
แปลว่าสี่แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสี่คนนี้ก็คือเจอมาแบบหนักเหมือนกัน
รูปแบบ
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบดีกว่าครับผม
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบ
ใช่
ใช่ขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากครับ
บ
เดี๋ยวนะ
ครับ
พูดยาวทั้งหมดก็ได้ มีตบมือชนะ
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องมีคำที่แบบสี่คนคอย up ตัวเองกันใช่
ใช
เอ่อ
ไหมว่าแบบ
ใช่
เออจะผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แต่
ช่วย support
มีไหม
จริงๆพวกเรา
คือ พี่คิมเนี่ย
พวกเราอ่ะคุยกันตลอดครับว่าแบบเออพวกเราอ่ะเวลาจะทำพบเธอเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสี่คนอยากสนิทกันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากพาไปด้วยกันหมดไปแฟนมีตหรือว่าไปทำกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับพบเธอเรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบไหนๆถ้าสมมติเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงอ่ะเราอยากพาไปทั้งสี่คนอย่างเงี้ยครับผมใช่
ซึ่งขอชมพี่คิมเพิ่มนิดนึงครับ คือพี่คิมจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
นะแต่ร้องไห้อะนะ
หมายถึงความ วุฒิภาวะนะหมายถึงเฉพาะวุฒิภาวะวุฒิภาวะ
ไม่ ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ได
ใช่วุฒิภาวะก็คือหมายถึงว่า
้
ผมรู้แหละว่าเขาก็เครียดเหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกันแต่ว่าบางทีอะเขาอะก็จะรับบทเป็นนางปอบหมายถึงว่าเป็นคน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางปอบนี่คือ
หมายถึงว่า นางปลอบปลอบ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คือ ใช่คือแบบว่าผมรู้แหละว่าจริงๆลึกๆก็พี่คิมก็เครียดเหมือนกันหรือว่ากดดันเหมือนกันแต่ว่า ในท้ายที่สุดก็คือพี่คิมก็คอยที่จะแบบ support น้องๆเสมอขอบคุณมากครับ
ครับ
ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องเลิศแน่ๆ
สาธุครับ
โอ้ย
กดดัน
ก็คือน่าจะได้ดูปีนี้
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ฝาก
ให้อดทนรอกันนิดนึงอีกนิดเดียว
ได้
เดี๋ยวเลย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะครับ รับรองว่าเรื่องนี้พวกเราตั้งใจทำกันแบบสุดยอด production สุดยอด การแสดงสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วแล้วก็ทุกๆอย่างก็คือเราจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ฝากด้วยครับพบเธอปีนี้แน่นอน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับใช่ครับ
2025 ครับผม
ฝากพวกเธอด้วย
ครับ
ฝากด้วย
ครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เลิศมากคุณนะ
ได้ดูกันยังครับ ยัง
อ๋อ
<laughs> อะไรครับ
ไม่มี